จากทั้งสามคณะ
นี่ฮะ
เพชรลำเพลิน
ไอ้รักโยให้ผู้สิเว้าใส่ ดูครับอีหลาน้อยครับ ที่ว่าได้รับเชิญไปที่เพชรลำเพลินครับ ในศึกจักรวาลหมอลำนั่นเองจ้ะ
ขออนุญาตคุยกับน้องอุ๋งอิงก่อน ไม่เจอกันนานคิดถึงพี่บ้างไหม
ไม่คิดถึงเลยค่ะ
ใครบอกแล้วอย่าจะไปถามเพิ่น
สัปดาห์หน้าเข้าสู่ศึกสุดท้ายกับรายการ
อย่าไปถามอีหลาหน่อยอีหลาเราตอบเป็น
มาค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นเรียกได้ว่าระบบอุ๋งอิ๋งแห่เชียร์คณะหมอลำเพชรลำเพลินกันรัวๆเกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้องสืบเนื่องมาจากนี่ละนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนอาจจะทราบแล้วแต่ว่าหลายคนอาจจะยังบ่ทันได้ทราบเนาะพี่น้องเนาะสำหรับในวันนี้วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะซึ่งเป็นวันพฤหัสเบิดมือค่ะพี่น้องในมื้อนี้นะคะมื้ออื่นวันที่ห้าธันวาคมเนาะพี่น้องเนาะตรงกับวันศุกร์แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องแอดมินสีมาบอกถึงในวันที่ห้าก็คือในวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องหลายคนอาจจะยังบ่ทันได้ทราบนะคะกับรายการศึกจักรวาลหมอลำค่ะพี่น้องซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการนะคะที่ในตอนนี้เรียกได้ว่า เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพากันตั้งหน้าตั้งตารอคอยเอาเป็นอีหยังจะจังหวัดจังสันนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสืบเนื่องมาจากนะคะอาทิตย์ที่ผ่านมาแอดมินก็ได้มีการนำเสนออ่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วล่ะนะคะเรื่องอีหยัง ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการรับเชิญนะคะไปหมอลำเพชรลำเพลินน้องพี่น้องเนาะในรายการนี่ละนะคะในรายการศึกจักรวาลหมอลำนะคะแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งน้องรับเชิญไปหมอลำเพชรลำเพลินนะคะจากที่แอดมินได้มีการนำเสนอไปอาทิตย์ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีสามคณะหมอลำด้วยกันนะคะที่ได้เข้าชิงเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยสัปดาห์นี้ก็จะได้ทราบค่ะพี่น้องว่าใครจะได้แชมป์ใครจะได้ที่หนึ่งไป นี่แหละค่ะพี่น้องมีถึงเบอร์สามคณะมีคณะใดแน่มีคณะหมอลำเพชรลำเพลินมีคำผุนรวมมิตรมีปฐมเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วบอกเลยแต่ละคณะนี่ถือว่าเป็นคณะหมอลำที่ เรียกได้ว่าอยู่มานานเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยนะคะทั้งสามคณะนี้เอิ่นว่าบ่ธรรมดาจักคณะเนาะพี่น้องเนาะแล้วใครจะเป็นแชมป์นะคะในพรุ่งนี้นะคะสำหรับการศึกตัดสินนะคะก็สิเกิดขึ้นในมื้ออื่นค่ะพี่น้องนะคะในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทางช่องเวิร์กพอยต์เนาะพี่น้องเนาะจากที่ได้เบิ่งเวลานี้เวลา ประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เบิ่งได้ทางรายการศึกจักรวาลหมอลำนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องก็รอเบิ่งรอติดตามนะคะว่าคณะไหนนะคะสิได้เป็นอันดับที่หนึ่งไปนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นหยังจังบอกว่า ระบบน้องอุ๋งอิ๋งแห่เชียร์คณะหมอลำเพชรลำเพลินก็เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะน้องได้รับเชิญไปคณะหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยแหละค่ะพี่น้องซึ่งก็ถือว่าเป็น อ่าไม้ตายนะคะของคณะหมอลำเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งไปแล้วนี่ละเมื่ออุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงให้กับคณะหมอลำเพชรลำเพลินขนาดนี้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งก็พากันแห่เชียร์จนตัวเนาะพี่น้องเนาะสีอิหยังล่ะนะคะแม่นว่าสะเนาเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะนะคะก็ได้มีการไปรับเชิญในในรายการรายการนี้นะคะซึ่งกะแต่ละคณะทั้งสามคณะค่ะพี่น้องก็สิมีไม้ตายนะคะทั้งสามคณะเลยอย่างคณะหมอลำเพชรลำเพลินก็จะเป็นในส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะคณะหมอคณะคำพุนรวมมิตรก็สิมีอ่ามาอีกนะคะคณะปฐมก็สิมีอ่าศิลปินมาจังซี่แหมเนาะพี่น้องเนาะก็คือจะเป็นไม้ตายของแต่ละคณะมารอเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดแล้วจากที่แอดมินได้เบิ่งตัวอย่าง ได้ฟังตัวอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนจะเอาผลงานเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักออกมาร้องค่ะพี่น้องและผลงานเพลงนี้มีเทิงสามีเทิงเร็วก็คือโจโจเลยล่ะนะคะสามารถแบบลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นฟ้อนได้เลยล่ะในสตูเนาะพี่น้องเนาะนะคะเรียกได้ว่าสำหรับในฝั่งของอ่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ถึงแม้ว่าอายุสิน้อยแต่ความสามารถเอิ้นมาเกินโตเนาะพี่น้องเนาะแล้วน้องก็ได้ไปออกรายการนั้นรายการนี้ดูหลายรายการวันเถาะแล้วสำหรับในรายการนี้ศึกจักรวาลหมอลำซึ่งก็มีทางด้านพี่ซีศิวัฒน์เพิ่นเป็นพิธีกรนะคะกะในรุ่นเขาว่าถ้าทั้งคู่ได้เจอกัน ต้องมีการหยอกมีการกวนกันอย่างแน่นอนถึงแม้ว่านานๆจะได้เจอกันครั้งนะคะแต่สำหรับพี่ซีก็ยังคงอ่าเอิ้นว่าอ่าเอ็นดูอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็ยังคงแบบมีการกวนอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดนะคะท้ายคลิปค่ะพี่น้องยังที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งกันเมื่อสักครู่นี้เป็นจังไดพี่ซีได้มีการถามน้องอุ๋งอิ๋งไปนะคะว่าพี่ถามจริงๆเถอะหนูคิดถึงพี่ไหมอุ๋งอิ๋งตอบอย่างชัดเจนค่ะพี่น้องว่า บ่ <laughs> อุ๋งอิ๋งว่าบ่จ้านะคะก็เป็นการเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกันไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้แอดมินก็มองว่าในส่วนของอ่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นศิลปินที่ ในเรื่องของน้ำเสียงของน้องนะคะน้องสิเป็นลักษณะแบบว่า เสียงก้องกังวานอยู่แล้วแอดมินมองว่าจั่งซั้นนะคะเสียงของน้องจะเป็นลักษณะที่แบบว่ามีเสียงก้องกังวานเสียงสาดเสียงพุ่งจั่งซี้แหมแล้วพอร้องประสานนะคะกับคณะหมอลำเพชรลำเพลินทุกอย่างออกมาลงตัวมากๆแล้วพี่น้องเนาะแอดมินได้เบิ่งแล้วค่ะพี่น้องมีโอกาสมากๆที่ แชมป์จะเป็นคณะหมอลำเพชรลำเพลินนะคะสำหรับในมื้ออื่น เฮาสิได้ทราบผล แต่ว่าสำหรับในสามอันดับนี้ค่ะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ในอันดับที่เท่าใดนะคะเชื่อว่าทางแม่พรพีรดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ภูมิใจเบิดนั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ภูมิใจเบิดนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์อ่ากับกับทางเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นหมอลำพี่หมอลำน้องวันเถาะนะคะอุ๋งอิ๋งนะคะก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานนะคะของทางด้านแม่พรพีรดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็มีการเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็ได้มีการรับเชิญน้องนะคะไปในรายการเพิ่นก็มองว่านี่แหละอุ๋งอิ๋งน้องเป็นศิลปินที่ดังแถมยังมีน้ำเสียงนะคะที่เอิ้นว่าทรงพลังเนาะพี่น้องเนาะพอได้มีการรับเชิญอุ๋งอิ๋งไปเชื่อว่าเพิ่นบ่ผิดหวังอย่างแน่นอน ผลจะออกมาเป็นอย่างไรเฮาก็ต้องรอเบิ่งอีกทีหนึ่งแต่ว่าจากที่ได้เบิ่งอ่าแล้วค่ะพี่น้องหลายคน เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงระบบอุ๋งอิ๋งก็คือพากันแห่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันค่ะพี่น้องว่ารอรอจาก เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะอ่านี่ล่ะหมอลำเพชรลำเพลินต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นหลายคนว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มารอเบิ่งรอติดตามค่ะพี่น้องสำหรับในรายการศึกจักรวาลหมอลำเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดจากที่ได้เบิ่งทางคณะกรรมการแล้วนะคะก็เหมือนจะมีทางด้านครูสลาคุณวุฒินะคะทางด้านพี่ตุ๊กกี้ก็อยู่ด้วยค่ะพี่น้องนะคะพี่ซี่เพิ่นก็เป็นพิธีกรเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะคิดว่าทั้งสามคณะนี้ใครจะได้ที่หนึ่งไปเนาะพี่น้องเนาะมักผู้ใดชื่นชอบผู้ใดก็สามารถเชียร์ผู้นั้นได้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเชียร์อยู่ในใจนี่แหละค่ะพี่น้องนะว่าคณะนี้ต้องได้คณะนั้นต้องได้นะคะแต่ว่าจากที่ได้เบิ่งตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะโอกาสที่จะเป็นเพชรลำเพลินอันดับหนึ่งนี่ก็คือสูงมากแอดมินมองว่าจังซั่นก็คือเหมือนในตอนนี้นี่สามารถแบบเป็นคู่จับมือได้เลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะจับมือกับใครบ่เป็นอีหยังที่ลุ้นแฮงเด้ค่ะพี่น้องลุ้นตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วแม่พรพีรดีก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวได้มีการโพสต์ค่ะพี่น้องว่าลุ้นช่วยกันค่ะพี่น้องว่าคณะเราคณะเพชรลำเพลินจะได้แบบเข้าชิงไหมแล้วก็ได้เข้าชิงอีหลีโอ้เป็นอีหยังที่ลุ้นแฮงเด้ลุ้นคักกว่าซื้อหวยอีกเด้อค่ะพี่น้องนะเอาก็ตามนั้นล่ะก็มารอเบิ่งกันนะคะว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะจะเป็นคณะหมอลำที่อีหลาอุ๋งอิ๋งได้ไปรับเชิญบอเนาะพี่น้องเนาะก็มารอเบิ่งรอติดตามกันนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ